สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Virada AngelBless Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นดวงรายเดือนประจำเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2567 นะคะสำหรับราศีหรือลัคนากันย์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย สวัสดีค่ะ และสวัสดีคนที่เป็น cross watcher ด้วยนะคะ ชาวส่องนะคะ จะอยู่ราศีอื่นแต่อยากทราบนะคะ เรื่องของชาวราศีหรือลัคนานี้ ใครจะไม่อยากทราบล่ะใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูพลังงานหน่อย ถ้าพลังงานในขึ้นมาในไพ่เนี้ยหรือดาวที่เราดูกันวันนี้นะคะ สลับกันสลับฝั่งสามารถสลับบทบาทได้เลยนะคะ เพราะ energy is fluid นะ หรือพลังงานเนี่ยไหลลื่นนะคะ เอาละค่ะ เริ่มจากไพ่ใบนี้เลยนะคะ book นะคะ หรือไพ่หนังสือนะเขาพูดถึงเรื่องของการเรียนต่อนะคะ หรือเป็นการศึกษาหาความรู้ หรืออะไรใด ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการปิดจ็อบจบบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการไปศึกษาต่อเรียนต่อที่ต่างประเทศ หรือเป็นเรื่องของการค้นคว้าหาความรู้ หรือการรีวิวอ่านสัญญาต่างๆด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ย ไพ่ a man เพศชายนะคะ ก็พูดถึงใครบางคน หรือจะเป็นตัวเราเองก็ได้นะที่เกี่ยวข้องกับเราอยู่ตอนนี้มีเรื่องบางเรื่องนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันเลย ใครบางคนที่เกี่ยวข้องกับเราอยู่นะคะ หรือพูดถึงตัวเราเองก็ได้นะคะไพ่ a man เมื่อสักครู่ เอาละค่ะ มาดูไพ่ชุดหลักกันนะคะ ได้โปรดชี้แนะแนวทางให้กับราศีหรือ ลัคนากันย์ในเดือนพฤศจิกายนนี้ภาพรวมนะคะ งานเงินความรักหรือใด ๆ ที่ไพ่และดาวต้องการจะสื่อมาถึง ราศีหรือลัคนากันย์ในเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยค่ะ ได้โปรดชี้แนะแนวทาง ให้กับราศีหรือลัคนากันย์ด้วยค่ะ มีไพ่ที่อยากจะออกมาก่อนนะคะ The Stars, The Lovers, Knight of Pentacles, Four of Pentacles, Eight of Swords, Seven of Wands, Two of Swords, Strength, Two of Wands, The Hangman และ bottom of the deck นะคะ ได้ไพ่ Queen of Pentacles มาดูไพ่สองใบนี้ก่อน อยากทราบแล้ว อู้ ว้าว เกิดอะไรขึ้นนะคะสำหรับพวกเราในเดือนพฤศจิกายนนี้ มีไพ่ The Tower นะคะ มาด้วยกันนะคะกับไพ่ Queen of Swords หรือราชินีถือดาบเลย นะอันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่เกิดความขัดแย้งหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ กระทันหันมาก เป็นเรื่องของการแตกหัก เรื่องของความจริงที่ปรากฏโป๊ะแตกนะคะ หรืออะไรๆที่มี อยู่ดีๆก็รู้ความจริงอย่างเงี้ยนะคะ ไม่คาดคิดมาก่อน unexpected surprise แล้วก็มีเรื่องที่ต้องใช้การตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวแน่วแน่เด็ดขาดมาก ที่จะจัดการกับปัญหาหรือการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ค่ะ ทีนี้เนี่ยโดยรวมแล้วเขาอยากให้เราตั้งสตินะคะ ต้องมีสติแล้วก็รักตัวเอง และรอดูสถานการณ์นี้อย่างใจจดใจจ่อ คืออย่าหลุดนะในเรื่องของสติ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นเหตุการณ์นี่คือพูดถึงตัวเราเองก็ได้ คนที่มีจุดยืนนะคะ มีความหนักแน่นตัดสินใจอะไรเด็ดขาดแน่วแน่ และรู้ตัวว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ นะสถานการณ์นี้อาจจะเกี่ยวข้องกับการฟื้นฟูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกาย สุขภาพใจ หรือฟื้นฟูกิจการ นะคะ ฟื้นฟูธุรกิจ ก็ได้ นะถ้าก่อนหน้านี้มีคนที่โดนฟ้องล้มละลายนะคะ หรือเป็นลักษณะของการที่ว่าเป็นหนี้เป็นสินเยอะอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เราถึงจังหวะที่จะได้ฟื้นฟู ใครที่ป่วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกายหรือทางใจหรือเป็นเรื่องของการรักษาเยียวยาบำบัดอย่างเงี้ย มีโอกาสที่จะ ฟื้นฟูรักษาตัวให้ดีขึ้นหรือบรรเทาอาการได้นะคะ ยังมีหวังนะ โดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวกับระบบประสาทไมเกรน ความเครียดนะคะ ทั้งหลายแหล่ ตอนนี้หลายคนอาจจะเผชิญภาวะซึมเศร้า หรือเป็นความรู้สึก เหมือนกับวิตกกังวลนะ anxiety นะคะ มันมีอะไรบางอย่างที่รบกวนคุณอยู่ อาจจะเป็นเรื่องที่เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต เราก็เลยกังวล คืออย่างเงี้ย แปลว่าเราไปอยู่กับอนาคตเยอะไป อาจจะต้องถอยออกมาหน่อยนะคะ โฟกัสที่ปัจจุบันดีกว่า live in a moment นะคะ มันมีเรื่องอะไรที่ตอนนี้เราอาจจะรู้สึกเหนื่อย ก็สิ่งต่างๆมันไม่ได้อย่างที่เราอยากให้มันเป็น เราก็เลยเหนื่อยหรือเปล่า น่าจะเป็นภาวะความเครียดสะสมแบบนี้ค่ะ คือตอนนี้อาจารย์ว่าต้องปล่อยวางนะคะ ปล่อยวางให้ได้ก่อน แล้วเดี๋ยวอะไรๆดีๆเนี่ยมันจะค่อยๆมาเองตามมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะมีเรื่องหรือมีอะไรให้เราเนี่ย รู้สึกเลยว่าชีวิตเนี่ยกำลังเปลี่ยนแปลง แล้วก็อยู่อย่างเขาเรียกว่าไงเดีย ต้องสู้อะ สู้กับอุปสรรค สู้กับภาระ สู้กับปัญหา รายวันเลย บางทีอาจจะเป็นเรื่องที่ลูกน้องเนี่ยทำให้เรารู้สึก หรืออาจจะเป็นเรื่องที่เจ้านายหรือผู้บังคับบัญชาเนี่ยเหมือนกับ ให้เราไปทำ แต่เราอาจจะไม่รู้ว่า จะแก้ไขได้ยังไงทำได้ไหม หรือความพยายามตรงนี้มันจะเปล่าประโยชน์ไปไหม คือตอนนี้เรามีความตั้งใจอะค่ะที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดี แต่ว่าปัญหาคือ เราเองก็ไม่รู้ว่าเราจะทำได้แค่ไหน จุดนี้มันเป็นจุดที่เรารู้สึกเลยว่าเรา พยายามเท่าไหร่ก็ไม่ได้ อย่างที่เราอยากจะให้เป็นหรือเขาคาดหวังเอาไว้ แล้วมันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับท้อแท้เหนื่อยล้า หรือบางทีเนี่ยเรารอคนมาซื้อบ้านหรือที่ดินเราเนี่ยนานมากเลย นะคะ มันอาจจะติดที่ว่า บ้านหลังนี้หรือที่ดินตรงนี้เขามีเจ้าที่เจ้าทางบางอย่างหรือปู่โสมเฝ้าทรัพย์แบบนี้หรือเปล่า คือเราอาจจะไหว้ไม่ถูกวิธีหรือเราอาจจะต้องไปขอขมาอะไรก่อนไหม หรือไปขออนุญาต มันเหมือนกับมันติดอะไรสักอย่างหนึ่งมันเป็นการติดขัดไปหมดเลยที่อาจารย์เห็นนะ คือจะทำอะไรเหมือนกับ จริงๆมันต้องสำเร็จนานแล้วอะหรือมันควรจะได้นานแล้ว แต่มันยังไม่สำเร็จลุล่วงเนี่ย ตรงเนี้ย มันเหมือนกับต้องมีจังหวะที่แตกโผล่ออกมาให้มันได้ให้มันแคร็กออก ให้มันกระเทาะออกสำเร็จสักทีอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเรา เรามีโอกาสมีความสมหวังในสิ่งที่ปรารถนานะคะ wish fulfilling the stars แต่ว่าเราต้องศึกษาหาความรู้หรือ research เพิ่ม ค้นคว้าเพิ่ม อาจจะต้องขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือ support นี่คือ reinforcement แรงสนับสนุนบางอย่าง จากเบื้องบนของเราก็ได้ค่ะ ไม่รู้อะว่าจะทำยังไง แต่ตอนนี้อาจารย์ว่าอาจจะต้องพึ่งเบื้องบนด้วย คือเราพยายามทุกอย่างแล้วแหละ ที่เราตั้งใจทำเหมือนเราทำทุกอย่างแล้วจริงๆ แต่ธุรกิจก็ยังคงไม่ดี หรือว่าอาจจะติดปัญหาอะไรที่เรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยหรือเปล่า มาดูกันได้นะคะ ดวงส่วนตัวถ้าเกิดรู้สึกว่าเป็นที่บ้านที่เราอยู่หรืออะไรอะไรเลขที่ไหม หรือมีเรื่องของทะเบียนรถหรือเบอร์โทรศัพท์ หรืออะไรอะไรที่มันยังไม่โอเค ชื่ออย่างเงี้ยนะคะ มันติดตรงไหน เพราะว่าอันนี้คือติดมากนะคะ รู้สึกชีวิตติดขัดมากๆ แล้วก็ตอนนี้พยายามจะเดินหน้า แต่มันเดินไม่ได้ มันเดินหน้าก็ไม่ค่อยไปอ่ะ มันติดอ่ะ เรามีความพยายามมาก อาจารย์เห็นเราตั้งใจถูกไหมคะ เราพยายามที่จะไปต่อ เราอยากที่จะเดินหน้า ตอนนี้เราตั้งใจนะ ตั้งสติให้ดีนะคะ แล้วก็มองไปที่โอกาสความเป็นไปได้ อาจจะมีการทำการตลาดออนไลน์ digital marketing นะคะ ที่ว่ามีการโพสต์อย่างขายที่ขายอสังหาเนี่ยโพสต์เลย มีลุ้นว่าจะมีคนติดต่อเข้ามาเหมือนกัน แต่ว่า ดูเหมือนกับมันไม่ง่ายอะค่ะ มันอาจจะไม่ได้ติดแค่เรื่องนั้น มันอาจจะติดขัดด้วยเรื่องอื่นๆอีกก็ได้ แต่ตรงนี้อาจารย์พูดเลยนะว่ามันมีคนที่สนใจจะมาซื้อหรือว่าจะเอาเงินมาให้มาลงทุนหรือมาทำอะไรร่วมกันเป็น partnership บางอย่างกับเรา นะคะจะเป็นคนที่เขาอยู่ต่างประเทศเขามีตังค์หรือเป็นตัวเราก็ได้นะคะ ที่ว่าอยู่ต่างประเทศแล้วมีเงินนะคะ สลับกันได้นะ คืออาจารย์รู้สึกว่าอยากจะมาร่วมลงทุนหรือเป็นเจ้าของกิจการงานบางอย่างเหมือนเราชอบอะ เหมือนเราชอบและเรา support นะคะ ให้ใครบางคนทำแทนอย่างเงี้ย คือตรงนี้อาจารย์มองว่าหลายคนเนี่ยมีโอกาสที่จะเปิด เป็นร้าน นะคะ หรือเป็นบาร์เครื่องดื่ม นะหรืออะไรที่มัน มีขนาดเล็กนะคะ แต่ว่าจุ๋มจิ๋มอะแต่ว่ามันก็ขายได้ เป็นอะไรที่มีในเรื่องของ support ในเรื่องเงินดีมากเลย แต่ตอนนี้อาจารย์เห็นว่า หลายคนเนี่ย เหมือนจับจ้องไปที่การเปลี่ยนแปลง ที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ก็คืออาจจะรู้สึกว่า ยังทำไม่ได้เพราะว่าติด 1 2 3 4 แต่ถามว่ามันจะไปได้ไหมอาจารย์ว่ามันจะไปได้ เพียงแต่ว่าต้องแบบทำให้ถูกวิธี อาจจะต้องมีการขอเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องของ การรักษาเยียวยาบำบัดนะที่ฟื้นฟูที่บอกไปแล้วก็เป็นเรื่องโอกาสใหม่ หรือข้อเสนอรักครั้งใหม่ก็ได้ คนที่รอรักดีๆอยู่นะคะ บางคนติดอยู่กับแฟนเก่ายังไม่นึกถึงเขาเยอะ อย่าไปนึกเลย เพราะว่ามันไม่ตอบโจทย์มันทำให้เราติดอยู่ในอดีต แล้วก็ตรงนี้อาจจะหมายถึงเรื่องของเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพหรืออะไรๆที่เกี่ยวข้องกับ ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับน้ำดื่ม น้ำแร่ หรือเป็นเรื่องของ เครื่องดื่ม beauty drink ต่างๆ พวกผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพหรือเพื่อความงามแบบเนี้ยหรือสปาเนี่ยการรักษาเยียวยาบำบัดฟื้นฟู คนที่ทำงานในกลุ่มสปากลุ่มสุขภาพและความงามแพทย์พยาบาล นะคะ หรือเกี่ยวกับผิวหนังเกี่ยวกับเรื่องของ aesthetics เวชศาสตร์ชะลอวัยทั้งหลายในเดือนนี้ก็โดดเด่นนะคะ เหมือนคุณจะช่วยคนอื่นแก้ปัญหาได้หมด แต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยติดปัญหาอยู่หรือเปล่า คือเหมือนกับติดอยู่กับความรักที่ไม่ตอบโจทย์ หรือติดอยู่กับ การหย่าร้างครั้งก่อนที่มันยังไม่สำเร็จเหมือนกับมันมีประเด็นกันนะคะ ตอนนี้เนี่ย มาดูเรื่องของ legal case หรือคดีความไกล่เกลี่ยกันดีกว่าค่ะ มีโอกาสไกล่เกลี่ยกันได้นะคะ คืออาจจะได้รับคำขอโทษหรือเราไปขอโทษเขาก็ได้ แล้วมันทำให้เรื่องนี้มันดีขึ้นหรือมันหาย นี่ค่ะตกลงกันได้ การยอมความหรือการตกลงเจรจาไกล่เกลี่ยหรือเป็นเรื่องของการที่ว่าเรา มีการ หาหุ้นส่วน partner ได้หรือการร่วมทุน หรือเป็นการตกลงซื้อขายสำเร็จนะคะเจรจากันได้เจรจากันสำเร็จเดือนนี้เด่นนะคะเรื่องการเจรจาและเด่นในเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศด้วยอย่างเช่นการไปทำงานทางไกลหรือว่าการที่เราอยู่ต่างประเทศเนี่ยอาชีพการงานเรามีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากในเดือนนี้ด้วย นะคะสำหรับคนที่อยู่เมืองนอกมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมมากๆถูกใจกว่าถ้าเราติดอยู่ในที่ทำงานที่เขาไม่ค่อยให้ความสำคัญไม่ค่อย treat เราดีเท่าไหร่ทำกันเราไม่โอเคเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้อาจารย์ว่ามันจะมีการเรียกสัมภาษณ์เรียกสอบหรือเรียกคุยบางอย่างที่ทำให้เราได้โชคได้ข่าวดีได้ชัยชนะ นะคะ มีข่าวดีมาแบบฟลุกๆเซอร์ไพรส์อาจจะเป็นลาภลอยโชคลาภบางอย่างด้วยในเดือนนี้นะคนที่เสี่ยงโชคนะคะทั้งหลายมีลุ้นค่ะ และเรื่องของการขยับขยายที่นะคะอาจจะซื้อที่ดินติดติดกันเพิ่มเติมหรือซื้อบ้านหลังติดติดกันหรือเป็นโรงงานขยับขยายขยายออฟฟิศปลูกเรือนเพิ่มเติมขยายครอบครัวมีสมาชิกในบ้านเพิ่มมีการตั้งครรภ์มีบุตร นะคะดูแลภาระค่าใช้จ่ายเยอะเลยเดือนนี้แต่ถามว่าหาเงินได้ไหม ยังดีอยู่การเงินยังดีอยู่นะคะยังมีอันจะกินอยู่ยินดีด้วยหนักแน่นมากดูมั่นคงและดูว่ามีงานทำมีเงินใช้อยู่ค่ะแต่ว่ารายจ่ายอาจจะเยอะนิดนึงต้องบริหารดีๆ แล้วก็มีเรื่องของอุปสรรคเข้ามาทดสอบเยอะในหน้าที่การงานก็อาจจะเจอตอเจออุปสรรคเจอศัตรูเจอคู่แข่งหลายๆอย่างผสมผสานกันนะคะ พวกนี้มาลับคมให้เราเก่งขึ้นแต่ถามว่าเรามีความมั่งคั่งมั่งมีเรามีไหมมี wealth ดีมาก มันจะมีโอกาสที่ดีทางการเงินนะคะเข้ามาเป็นโอกาสใหม่ๆช่วยให้เรามีความสำเร็จในระยะยาว นะคะ คือตรงนี้อาจารย์บอกเลยว่า มันเหมือนมันมีเช้าวันใหม่ เป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าเกิดขึ้นนะคะ เป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดี รออยู่ นะ แล้วก็มีเรื่องอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกได้ ถึงการเปลี่ยนแปลงถึงการพัฒนาถึงการเติบโต นะคะมันไม่ได้จบลงแค่ตรงนี้หรอก มันมีโอกาสดีๆค่ะที่จะเกิดขึ้น นะหลังจากนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็อาจจะรู้สึก ว่าในใจเนี้ยมีเรื่องอะไรที่ทำให้ เรารู้สึกติดขัดแต่ว่าถามว่า มันมาจากใครอาจารย์รู้สึกว่ามีคนที่พยายามจะหลอกใช้หาประโยชน์จากเราด้วยนะ ติดอยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic ไม่ตอบโจทย์หรือเขาไม่ move เราไม่ move on จากเขาหรือ move on ไม่ได้เพราะว่า เขาเหมือนยังหาประโยชน์จากเราเหมือนกับ เขามาหลอกใช้หรือเปล่าต้องระวังด้วย ถ้าไม่ใช่เรื่องเงินก็เป็นเรื่องเซ็กส์หรือเรื่องอื่นๆก็ได้นะคะ ต้องระวัง คือตรงนี้จะไม่รู้เรื่องอะไรนะ แต่ว่ามีคนไม่จริงใจหรือเขาไม่คอมมิตไม่ยอมตกลงปลงใจคบหาเราในระดับลึกหรือจริงจังกว่านี้ ไม่รู้สิ แต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของการมาหลอกใช้ในเชิงงานหรือธุรกิจแบบนี้ก็ได้ต้องระวังให้มากๆค่ะ ยังไงก็ตามเนี่ยใช้เวลาอยู่เงียบๆคนเดียวเพื่อศึกษาหาความรู้หรือคิดตกผลึกในบางเรื่องก่อน ความสำเร็จเนี่ยมีโอกาสจะเกิดขึ้นเปิดรับโอกาสดีๆในชีวิตดีกว่านะคะ บางคนมีโชคในเรื่องของการขอวีซ่าหรือเดินทางไปต่างประเทศ อาจจะได้ไปอยู่กับแฟนนะคะ หรือว่าได้งานหรือไปเรียนต่อแบบเนี้ย ตรงนี้เนี่ยคิดว่าจะมีการพักผ่อนบางอย่างเพื่อให้เราคิดทบทวนว่าตกลงเราอยากจะไปในทิศทางไหนฮะ ตอนนี้หลายคนก็อยากออกจากงาน เพราะว่าติดอยู่ในนี้แล้วปวดหัว ปวดหัวทุกวันเลยไมเกรนขึ้น เหมือนเรารอผลลัพธ์บางอย่าง รอผลสัมภาษณ์ รอผลสอบ รอผลอะไรอะไรอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้ door to spirit ประตูเปิดกว้างเลยนะคะ ให้เราแบบเหมือนกับติดต่อหรือเชื่อมเขาเรียกว่าอะไรอะ สื่อกับเบื้องบนเราได้อย่างเงี้ย มีความรู้สึกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับเรานะ เขาช่วยเราคุ้มครองดวงชะตาให้เราอะไรแบบเนี้ย คืออาจารย์รู้สึกว่าตรงเนี้ย มันเป็นประตูโอกาสมากกว่า เป็นประตูบานใหม่ที่เปิดให้เราเนี่ยไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกับเราดีกับเรามากกว่านี้ เพราะเราติดจริงๆ บางคนเป็นหนี้เป็นสินเยอะ หรือว่ารู้สึกติดอยู่ในที่ที่ไม่ดี สังคมไม่โอเค หรือที่อยู่อาศัยที่เก่าหรือไม่ชอบ สังคมสภาพแวดล้อมไม่ดี เพื่อนบ้านไม่โอเค เจอคนเห็นแก่ตัว คนเอาเปรียบเยอะอะค่ะ คือตรงนี้เนี่ย Angel of Music มานางฟ้าที่เขาช่วยเราอาจจะเป็นดนตรีบำบัดนะคะ เสียงดนตรี เสียงเพลงก็ช่วยได้ค่ะ ตอนนี้อาจจะต้องมีการเสียสละบางอย่าง จะเอาทุกอย่างคงไม่ได้นะคะ ถ้าเราอยากได้อันนี้อาจจะต้องสละอีกอัน คุยกับตัวเราก่อน ว่าเราต้องการอะไร และใช้พลังเนรมิตดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาดีกว่า Angel of Procrastination ถ้าเรามีอะไรที่เรามัวแต่ผัดวันประกันพรุ่งมานานแล้วเนี่ย ถึงเวลาแล้วที่เบื้องบนเนี่ย เขาจะอยากให้เราเนี่ยตัดสินใจเลือกสักทางเอาสักที เนี่ยค่ะ เหมือนเราดู option หรือมี choice ทางเลือก อาจจะดูระหว่างใครบางคนกับใครบางคน ถ้าเป็นเรื่องความรักแบบนี้ก็ได้ ความรักเนี่ยเรามีลุ้นให้โอกาสตัวเราได้มีความรักด้วยนะคะ แล้วก็ปล่อยวางอะไรที่ไม่ตอบโจทย์ออกไปซะ คนที่ไม่โอเค ไม่ดีต่อใจนะคะ ยอมให้หัวใจเราได้ร้องเพลงให้ภาพเล่าเรื่องมันจะประมาณนี้เลย <laughs> คืออาจารย์ว่าเรื่องความรักเนี่ย ต้องมาดูแล้วแหละว่าเป็นยังไง คนโสดก็โสดมาก โสดสนิทจริงๆ คือดูแล้วมีความสุขกับการอยู่คนเดียว มีปาร์ตี้ มีร้องเพลง หรือว่าอาจจะไปเที่ยวไปเจอเพื่อนนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะ ออกเดทนะคะ แต่เราต้องเอาใจออกมาจากคนเก่าความสัมพันธ์ที่ toxic ที่จบไปก่อนนะคะ เราโฟกัสเรื่องการเรียนหรือโฟกัสเรื่องงานเงินของเรามากๆเลย เรามีโอกาสลุ้น เป็นเศรษฐีเป็นเศรษฐีนีได้ แต่เราเองก็เลือกนะคนที่เข้ามาเราไม่ได้ว่าอะไรก็ได้ เห็นอย่างนี้เราเลือกนะคะ คือเราตัดสินใจว่า เราจะอยู่กับตัวเองแล้วบางคนไม่เอาแล้วปิดประตูหัวใจเรากุญแจเลย เปิดใจดีกว่าอาจารย์ว่ายอมให้ตัวเองได้มีโอกาส เขาเรียกว่าอะไรอะให้โอกาสตัวเรา ให้โอกาสความสัมพันธ์กับเรานะคะ ก็คือ work ไม่ใช่ give your relationship a chance ให้โอกาสความสัมพันธ์นะคะ <coughs> ตรงนี้เนี่ยอาจารย์ว่าหลายคนก็ ไม่ยอม คนมีคู่เนี่ยไม่ยอมกัน ต่างคนต่างแบบเหมือนใช้อีโก้ใส่กันทะเลาะกันแรงเนี่ยทะเลาะกันเดือนตุลาที่ผ่านมาแรงมากมีeclipse 2ครั้งเลยนะคะ และเดือนนี้ก็จะมี Mercury Retrograde หรือดาวพุธเดินถอยหลังวันที่ 26 นี้ด้วย ยาวเลยถึง 15 ธันวาระวังทะเลาะกับแฟนด้วยนะ คือมันจะมีประเด็นกันอะ มีปัญหา มีความขัดแย้ง แต่ว่าถ้ามันใช่ยังไงก็ได้กลับมา ถ้าเราเป็นคู่กันนะ แต่ถ้าไม่ใช่เนี่ย จะยังไงก็ได้จบแล้วไปเริ่มต้นใหม่ ดึงดูดคนที่ถูกต้องเข้ามาดีกว่า นะคะ ถ้าได้เลิกเป็นแม่ม่ายเป็นพ่อม่ายอยู่ในสถานะม่ายเนี่ย อาจารย์รู้สึกว่า เราอาจจะต้องอยู่กับตัวเองอีกสักพักหนึ่งและตัดสายใยที่ผูกพันกันเลยถ้าไม่ใช่อะค่ะ เพราะว่าอันนี้ cutting the cord คือเขาไม่ให้เราสานต่อ ถ้าคนคนนี้มันไม่ดีกับเราจริงๆ toxic มาก เพื่อให้เราไปเจอเนื้อคู่ตัวจริง หรืออาจจะเป็นคู่แท้ระดับ twin flames ของเราเลยก็ได้ ตรงนี้เราต้องรักตัวเองนะ เราต้องรู้ว่าอะไรดีสำหรับเราอะไรไม่ดีสำหรับเรา คนที่จะเดินทางมาหา มีคนมาจากทางไกลด้วย คนที่มีแฟนอยู่ต่างประเทศจะมาเร็วๆนี้แล้วนะคะ หรือตัวเราเองไปพบกับแฟนที่เมืองนอกแบบนี้ก็ได้ หรืออยู่กันคนละจังหวัดไปมาหาสู่กัน แต่ต้องระวังคนที่มาแบบอย่างนี้คือรักๆเลิกๆก็ได้ค่ะ ไม่ชัดเจน ว่าจะเอายังไง เวลากลับมาคุยกันรอบนี้เหมือนมีเงาตะคุ่มตะคุ่มของมือที่สามอยู่ด้วย เหมือนไม่รู้ว่าเขาคุยกับคนอื่นอยู่ไหม ถ้าใครที่ให้เรารอแบบไร้เหตุผลเนี่ยรอก่อนเดี๋ยวจะติดต่อมารอผมก่อนรอฉันก่อน อันนี้อาจารย์ว่าเราต้องกลับมารักตัวเองแล้วแหละ อย่าไปรักคนอื่นมากกว่าตัวเองเลย ถ้าเป็นแบบเนี้ย มันคือไพ่ใบเดียวกันนี่ไง ราชินีถือเหรียญนี่คือเรานะคะ แล้วก็นี่อีกไพ่ใบเดียวกันเลย ความเครียดใครที่ทำให้เราเครียดเนี่ยมันไม่ใช่แล้วเราต้องมีความสุขกว่านี้ คนที่รักเราเขาอยากให้เรามีความสุข แน่นอนความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ใช่ว่าทุกวันคือความสุข แต่ส่วนใหญ่มันควรจะมี นะคะคือตอนนี้มันดูแล้วมันยุ่งยากใจบางคนถึงขั้นขึ้นลงขึ้นศาลเลยแย่งลูกแย่งอะไรสมบัติอะไรกันสินสมรสมรดกต่างๆด้วย เดี๋ยวจะได้รับเมสเซจหรือข้อความบางอย่าง หรือมีจดหมายอะไรที่มาถึงเราอีเมลก็ได้ นะคะข่าวที่รออยู่อย่างเงี้ยเนาะ ประมาณนี้ค่ะในเดือนนี้อาจารย์มีเพียงเท่านี้นะคะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์มาได้เลยค่ะตาม ID Line ที่อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะและใครที่ สนใจดวงรายปีนะคะตอนนี้ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะแนะนำเลยนะคะสำหรับดวงรายปีประจำปีพุทธศักราช 2568 หรือคริสต์ศักราช 2025 นะคะก็แนะนำเป็นอย่างยิ่งนะเราจะ ไม่ได้เสียเวลาไปอีก1ปีนะคะจะได้รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะกับเราในอีก1ปีข้างหน้าเพื่อเตรียมรับมือหรือว่าลงมือทำนะคะ เป็นเรื่องของการวางแผนเป็นเรื่องของการ เขาเรียกว่ามีช่วงของการกอบโกยตักตวงหรือทำในสิ่งที่ควรที่จะต้องทำในจังหวะเวลาที่ดวงดาวเนี่ยเอื้ออำนวยให้กับเรานะคะโอกาสทองนาทีทองจะมาช่วงไหนนะคะเราจะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆไปอย่างน่าเสียดายถ้าเราไม่รู้นะคะทีนี้ก็มีช่วงที่จะต้องหลีกเลี่ยงหรือระมัดระวังอะไรต่างๆช่วงไหนด้วยนะคะก็จะคุยกันทั้งหมดเลยนะเราจะดูทั้งโหราศาสตร์ดวงดาวนะคะศาสตร์ยูเรเนียนนะคะประกอบกับไพ่นางฟ้าหรือไพ่ Oracle นะคะเพื่อใช้ประกอบกันในการดูภาพรวมงานเงินความรักนะคะสุขภาพครอบครัวนะการพัฒนาตนเองหรือใดๆที่ไพ่และดาวต้องการสื่อมาถึงนะคะเอาละ ยังเปิดรับจองอยู่นะคะสำหรับดวงรายปีก็ยังไงจองกันเข้ามาได้สอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะเป็นแพ็กเกจแยกออกจาก ดวงส่วนตัวแบบปกตินะคะก็ไม่ได้อ่านทีละเดือนทีละเดือนทีละเดือนแบบนั้นนะเราจะอ่านเป็นภาพรวมของทั้งปีและเน้น ช่วงที่สำคัญไฮไลท์นะคะว่าช่วงไหนเหมาะที่จะทำลงมือลุยนะคะช่วงไหนควรจะหลีกเลี่ยงหรือรอไว้ก่อนแบบนี้นะคะเอาละค่ะก็ใครอยากจะปรึกษาอาจารย์เกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะเลขทะเบียนรถนะคะชื่อมงคลไม่ว่าจะเป็นชื่อของเราเองนะคะหรือว่าชื่อธุรกิจนะอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะหลายคนก็ ชื่อเนี่ยถ้าคนที่ไม่ชำนาญจริงๆนะคะ ดูด้านเดียวก็อาจจะดูเฉพาะศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งเลยทำให้ ตั้งชื่อเนี่ยผิดพลาดได้นะคะทำให้เกิด เขาเรียกว่าอะไรที่ ค่อนข้างจะใช้คำว่าวิบัติยังพอจะใช้ได้เลยนะสำหรับการที่ตั้งชื่อผิดชีวิตเปลี่ยนเนี่ยนะคะก็อยากให้ดูไปด้วยนะคะว่า ชื่อเรานั้นเป็นอย่างไรถ้าอย่างไรแล้ว <coughs> อยากจะปรึกษาก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้ค่ะนะคะ อาจารย์ก็จะแนะนำนะคะเรื่องของศาสตร์ตัวเลขต่างๆด้วยอย่างเรื่องฤกษ์เนี่ยฤกษ์นี่ก็สำคัญมากๆการที่จะขึ้นบ้านใหม่นะหรือว่าลงเสาเอกปลูกเรือนปลูกตึกสร้างอาคารสำคัญสุดๆเลยก็คือเรื่องของฤกษ์นะคะหรือว่าฤกษ์ในการคลอดบุตร นะคะก็เราต้องนึกถึงลูกน้อยที่จะเกิดมาด้วยนะ ว่าเราอยากให้เขาเนี่ยมีชีวิตเป็นอย่างไรนะคะเรื่องของฤกษ์ในการเกิดในการตกฟากเนี่ยก็สำคัญมากๆนะคะฤกษ์เกี่ยวกับการออกรถนะคะหรือว่าฤกษ์เปิดกิจการห้างร้านต่างๆก็สำคัญมากเช่นเดียวกันทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็ สอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะคือใครที่รู้สึกว่าติดขัดอะเหมือนกับ แก้นะมาหลายเรื่องก็ไม่ดีขึ้นสักที จนไม่รู้จะทำยังไงแล้ว รู้สึกว่าไม่รู้ติดตรงไหนเนี่ยมาปรึกษากันได้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ ถ้าอะไรที่ควรที่จะต้องเปลี่ยนหรือควรที่จะปรับปรุงให้มันดีขึ้นได้เนี่ยอาจารย์ก็จะพูดตรงๆนะคะก็ไม่อวยนะเพื่อไม่ให้ใครต้องเสียเวลานะคะ โดยปกติก็เป็นคนอ่านไพ่อ่านดาวอะไรตรงๆอยู่แล้วค่ะคือเห็นยังไงก็จะอ่านอย่างนั้นเลยนะคะแต่ถ้า ใครที่รู้สึกว่า ตอนนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของลายเซ็นเนี่ยเอามาดูได้นะคะก็สนใจปรึกษา ให้ออกแบบลายเซ็นให้ก็สามารถแจ้งได้นะคะเช่นเดียวกันค่ะคนที่ยังรู้สึกทุกข์ใจนอนไม่หลับนะคะสามารถ ฟังคลิปนอนสมาธินะคะเป็นประจำทุกคืนก่อนนอนเลยพยายามนะอาจารย์จะแนะนำเรื่องของการใช้พลังเนรมิตของเราก็คือพยายามฝึกจิต ใช้พลังเนรมิตในการดึงดูดสิ่งที่เราต้องการนะคะหรือคนที่เราต้องการหรือใดๆที่เรารู้สึกว่า เป็นสิ่งที่เราอยากให้เกิดกับเราหรืออยากให้เข้ามาในชีวิตเรา นะคะพยายามนึกถึงสิ่งเหล่านั้นคิดยังไงเราจะได้อย่างนั้นเราต้องคิดดีๆเข้าไว้ ดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามานะคะก็ประมาณนี้ค่ะก็ขอให้ เดือนนี้นะคะเป็นอีกเดือนหนึ่งที่สวยงามและเต็มไปด้วยความสุขนะคะสดใสเบิกบานจิตใจแจ่มใสทุกเมื่อเชื่อวันเลยสุขภาพดีแข็งแรงนะคะแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยจะเดินทางไปไหนทำธุรกิจอะไรก็ขอให้ปลอดภัยสำเร็จรุ่งเรืองพ้นภัย นะไม่มีศัตรูภัยพานนะคะมีแต่สิริมงคลในชีวิต ขอให้เป็นที่รักเป็นที่เมตตาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าทั้งหลายนะคะและขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรด ช่วยเหลือนะคะเกื้อหนุนนะให้ทุกท่านนะคะที่ติดตามอาจารย์หรือว่าเพิ่งจะชมคลิปครั้งแรกก็ได้ค่ะขอให้ <coughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรดช่วยเหลือเกื้อหนุนนะคะให้เกิดเป็นความสำเร็จรุ่งเรือง ร่ำรวยเงินทองหลั่งไหลมาเทมานะคะสมบัติตักไม่พร่อง เงินเหลือใช้เหลือกินเหลือเก็บ ร่ำรวยกันทั่วหน้าค่ะ นะแล้วก็เรื่องความรักก็ขอให้สมหวังสดชื่นกับคนที่ดี รักเรานะคะคู่ควรกับเรานะประมาณนี้ค่ะเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวไงเราพบกันใหม่โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ